ความลับของคนพูดเก่งเป็นหนึ่งสิ่งที่มีคนมาถามปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะนำเยอะนะครับว่าทำยังไงให้พูดเก่งไปเข้าคอร์สที่ไหนดีไปศึกษาเพิ่มเติมฝึกฝนอย่างไรดีนะครับก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นทุกๆเรื่องแหละก็คือเรื่องของชั่วโมงบินเรื่องของการฝึกฝนนะครับแต่ว่าวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะครับสองเรื่องอันแรกเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าคนพูดเก่งไม่ใช่คนพูดมากอ่าแยกก่อนนะคนพูดเก่งเนี่ยคือคนที่พูดน้อยนะแต่เข้าใจได้มากไอ้พวกพูดมากเนี่ยคือพูดไปเรื่อยนะครับเหมือนป้าข้างบ้านแต่อันที่สองครับเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นความลับเลยคือคนพูดเก่งจริงๆควรเริ่มต้นจากการฟังครับคนที่พูดเก่งจะต้องฟังเก่งอ่านเยอะมีข้อมูลในหัวเยอะก่อนถึงจะสามารถนำเสนอแบ่งปันแล้วก็อธิบายอะไรได้เห็นภาพนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเริ่มต้นไปพูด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 อย่างเดียวพยายามในการรับข้อมูลฟังเยอะถามเยอะอ่านเยอะก็จะเป็นตัวสนับสนุนให้เราเนี่ยเป็นคนพูดเก่งอย่างมีประสิทธิภาพด้วยใครมีความคิดเห็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์มาแบ่งปันได้นะครับเชื่อเฮีย